ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับก็ ในส่วนของคลิปนี้นะทุกคนก็จะมาทำการ สอนหาของฟรีทุกคนหรือว่าสอนรับของฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ จะพูดง่ายๆก็คือจะมาทำการสรุปอีเวนต์นะทุกคนการแจกฟรีต่างๆ รวมไปถึงวิธีการรับฟรีหรือว่าการเคลียร์อีเวนต์เพื่อรับของฟรีทั้งหมดอะไรประมาณนี้นะครับก็มีการแจกฟรีอะไรกันบ้าง หรือว่าต้องรับยังไงกันบ้าง หรือวิธีรับต้องมีขั้นตอนยังไงกันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับ และก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือจะทำการสรุปทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าการแจกฟรีต่างๆ รวมไปถึงวิธีการรับอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอพูดถึงในส่วนของการย้ายทีมแบบ รวดเร็วทันใจถือได้ว่าเป็นการช็อกวงการฟุตบอลเลยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของเจ้ากันเซโลนะคนแบ็กซ้ายของ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคนที่เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวานะครับ ตอนนี้ก็ here we go เป็นที่เรียบร้อยทุกคนย้ายซบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในส่วนของสัญญายืมตัวจนถึงมิถุนายนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีออปชั่นซื้อขาดด้วยนะทุกคนสำหรับในส่วนของเจ้ากันเซโลนะทุกคนก็ย้ายไปสู่บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลับมาสู่ในส่วนของเกมของเรากันบ้างนะผมสิ่งแรกที่จะต้องเจอก็คือในส่วนของ login bonus นะครับวันนี้ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะทุกคนสำหรับการล็อกอินครบ 7 วันรับไป 60,000 GP แล้วก็ 50 eFootball Coin หรือว่า 50 ทองนี่นะครับ ต่อมาอย่างที่ 2 ก็คือ Special Login Bonus ก็กลับมาแจกกันอีกครั้งนะทุกคนสำหรับการแจกฟรีไอเทม Up Level ทุกคนก็ล็อกอินทุกวันก็รับไปทุกวันเลยนะครับสำหรับ EXP Training Program นะครับและขอเน้นย้ำอีกทีแล้วกันนะครับในส่วนของแพ็คนักเตะก็คือเมื่อวานนะทุกคน มีเพิ่มเข้ามา 1 แพ็คก็คือเป็นแพ็คของศึกดาร์บี้แมตช์ทุกคนหรือว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองมิลานนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของดาร์บี้เดมิลานโนทุกคนเป็นการผสมผสานระหว่างอินเตอร์มิลานและก็เอซีมิลานนะครับ ก็เปิดได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยทุกคนหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เปิดทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของการแจกฟรีหรือว่าอีเวนต์แคมเปญที่มีการแจกฟรีกันบ้างทุกคนก็มาทำการสรุปและก็สอนหาหรือว่าสอนรับให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่ในส่วนของ Open Kick Off Point Campaign ครับทุกคนสำหรับอันนี้นะครับ เป็นการแจกฟรีโดยตรงครับทุกคน 3,000 eFootball Point ในผมเพียงแค่กดรับง่ายๆเท่านั้นนะครับ ก็มาทำการสอนรับด้วยในคลิปนี้ทุกคนก็สำหรับอันนี้นะครับเป็นแคมเปญของ eFootball Championship Open อะไรประมาณนี้สำหรับการแข่งขันของ eFootball นะครับก็สำหรับวิธีการรับทุกคนก็กดไปที่ตัว i มุมขวาล่างนะทุกคนแล้วก็จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้นะครับให้เราทำการกดไปที่ตัวหนังสือสีฟ้าล่างสุดนะทุกคนที่เขียนว่า to eFootball Point นะทุกคน และเมื่อกดเสร็จแล้วมันก็จะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราทำการเลื่อนลงมาให้สุดครับทุกคน จะเจอกับปุ่มล็อกอินที่เป็นสีชมพูแบบนี้ทุกคนทำการกดปุ่มล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ และมันก็จะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการใส่ Konami ID ทุกคนหรือว่าใส่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็รวมไปถึง password ทุกคนหรือว่าล็อกอินเข้าเกมอะไรประมาณนี้นะครับ และขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราทำการกดสติกเกอร์ทุกคนหรือว่าให้เลือกสติกเกอร์ที่เหมือนกับตัวอย่างทุกคนเพราะว่ามันจะมีตัวอย่างมาด้านบนนะครับ แล้วก็เราก็เลือกตัวด้านล่างที่เป็นตัวเดียวกันกับด้านบนเองนะครับ แล้วก็กดล็อกอินเข้าไปเลยคนจะเด้งหน้าตามาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอกับปุ่มของ Earn Point ที่เป็นสีชมพูแบบนี้ทุกคนได้ทำการกดปุ่ม Earn Point ไปเลยนะครับ และมันก็จะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอันเสร็จสิ้นครับทุกคนรับฟรีไปเลยทันที 3,000 eFootball Point ได้ผมสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ Open Kick Off Point Campaign นะทุกคนก็รับฟรีง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับ 3,000 eFootball Point ทุกคน ต่อมาเป็นในส่วนของ Kick Off Campaign นะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเป็นการแจกฟรีรวมถึง 1,500 eFootball Point ทุกคนแล้วก็ 130,000 EXP Trading Program นะผมหรือว่า Item Up Level นะครับปิดท้ายด้วย 30,000 GP เลยด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นการแจกฟรีในส่วนของ Kick Off Campaign นะทุกคนก็ของรางวัลอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ก็ในส่วนของแคมเปญที่มีมาเมื่อวานนะทุกคน แบ่งออกเป็น 3 อย่างด้วยกันก็คือในส่วนของ Special Login Bonus นะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามีการแจกฟรีเป็นไอเทม Up Level อะไรประมาณนี้นะครับก็ในส่วนที่ 2 ก็คือเป็นรูปแบบของ Special Campaign Objective ทุกคน อันนี้ก็มีการแจกฟรีในส่วนของการทำ quest อะไรประมาณนี้หรือว่าทำภารกิจอะไรประมาณนี้นะครับ และปิดท้ายด้วยในส่วนของ eFootball Point Shop ครับทุกคน อันนี้ก็มีการแจกฟรีในส่วนของเป็นไอเทม Up Level หรือว่า eFootball Point อะไรประมาณนี้คนก็แบ่งออกเป็น 3 ส่วนอะไรประมาณนี้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ Objective กันบ้างคนก็สำหรับในส่วนของ Objective ทุกคนหรือว่าการทำ quest อะไรประมาณนี้นะครับก็มีเพิ่มเข้ามา 1 อันก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นในส่วนของ Round One Objective ทุกคนหรือว่าเป็นในส่วนของการทำ quest อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะทุกคนมีทั้ง GP นะทุกคน 30,000 GP นะผมแล้วก็ 500 eFootball Point นะทุกคนแล้วก็ 10,000 EXP Trading Program นะครับแค่นั้นยังไม่พอทุกคนยังมีในส่วนของเพิ่มเติมก็คือนี่นะทุกคนมีอีก 1,000 eFootball Point แล้วก็ 10,000 EXP Trading Program อะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นการแจกฟรีในส่วนของ Event Objective อะไรประมาณนี้นะครับก็ใครว่างๆก็อย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์ด้วยไปเช็คกันด้วยแล้วกันนะครับว่ามีใครได้รับรางวัลกันบ้างหรือยังนี่นะครับ และอีกอันนึงก็คือเป็นในส่วนของ Objective อันเก่าทุกคนนี้ก็มีอยู่ตลอดอยู่แล้วนี่นะครับ มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างทุกคนก็สำหรับอีเวนต์นะครับมันมีเพิ่มเข้ามาทั้งหมด2อีเวนต์ด้วยกันครับทุกคน อีเวนต์หลักก็คือเนี่ยทุกคนก็เพิ่งเพิ่มเข้ามาเมื่อวานครับเป็นอีเวนต์พิเศษกันทุกคนก็คือเป็น Challenge Event ของราววันครับทุกคนหรือว่า Challenge Event ของรอบแรกนะครับก็มีการแจกฟรีรวมถึง 3,500 eFootball Point ทุกคนถือว่าเป็นการแจกฟรีเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับ Challenge Event อันนี้ทุกคนก็มันมีมาทั้งหมด5 Challenge เลยด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็ถือได้ว่ามีมาทั้งหมด 5 ด่านเลยด้วยกันนะครับ ก็สำหรับ Challenge แรกก็คือยิงให้ได้ 1 ประตูขึ้นไปเพื่อนก็สามารถผ่านได้แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ Challenge ที่ 2 ก็คือทำให้ได้ 3 แต้มขึ้นไปครับทุกคนภายใน 5 แมตช์นะครับ Challenge ที่ 3 ก็คือทำให้ได้ 6 แต้มขึ้นไปนะครับ ต่อมา Challenge ที่4ครับทุกคนกำหนดก็คือทำให้ได้ 9 แต้มขึ้นไปปิดท้ายด้วย Challenge ที่ 5 ก็คือต้องทำให้ได้ 12 แต้มขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูในส่วนของรางวัลกันบ้างทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นการแจกฟรีในส่วนของ eFootball Point ซะส่วนใหญ่คนหรือว่าเน้นย้ำไปส่วนของ eFootball Point ซะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับในส่วนของอีเวนต์นี้ก็คือมีการแจกฟรีรวมถึง 3,500 eFootball Point ทุกคนก็ถือว่าเป็นการแจกฟรีที่เยอะมากๆเลยนะครับ ก็มีใครเล่นกันแล้วบ้างหรือว่ามีใครที่ยังไม่เริ่มเล่นกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับ โอเคเพื่อนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 3 อีเวนต์หรือว่าในส่วนของการแจกฟรี eFootball Point ที่เพิ่มเข้ามาเมื่อวานในบนสำหรับ 3 รูปแบบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รับในส่วนของอันเก่าทุกคนหรือว่า Lunar New Year Gift Campaign นะคนสำหรับการแจกฟรี 5,000 eFootball Point นะครับอันนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้รับนะครับย้ำว่าใครที่ยังไม่ได้รับทุกคนก็ยังสามารถรับฟรีได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันยังไม่หมดอายุนะครับสำหรับใครที่รับไปแล้วก็คือได้รับครั้งเดียวเท่านั้นคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้รับนะครับก็สามารถรีบไปรับกันได้เลยนะครับก็เอามาแลกนักเตะตำนานหรือว่าแลกฟีเจอร์อะไรประมาณนี้ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คนก็มาทำการสรุปแล้วก็ รีวิวและแนะนำในส่วนของอีเวนต์หรือว่าการแจกฟรีอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงสอนรับของฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาทำการอัปเดตข่าวสารต่อไปในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.